สักครู่เริ่มเกมแข่งขันครับ สุราษฎร์ธานีในเสื้อสีฟ้าครับ พบกับพัทลุงบี ชุดสีแดงนะครับ ศิลปินคงฉิม เปิดมัดกลางหัว ได้โมงแล้วนะครับแต่ว่ามันเหมือนจะสูงไปนิดนึง เปิดเข้าไปเข้าช่องนี้สวยพอดีครับพระโอกครับ อัธวุฒิเปิดเข้ามาสวยด้วยแล้ว ย้อนกลับเข้ามาได้ยิงไหม โมงลูกนี้เอาโหเรียบร้อยดีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โห แกเอาจนได้นะครับ แหมเป็นการประสานงานของสามคนนะครับ เปิดโดยอัธวุฒิหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอดูภาพช้ากันเลยนี่ ขอดีใจกับเพื่อนก่อน อันนี้ดูไฮไลท์ที่เป็นทาง ณัฐพงศ์อ๋ออัธวุฒินะครับ เปิดเข้ามาแล้ว นี่ครับ จากยิงจากแป๊กกลายเป็นดีครับ สุดท้ายมาตกให้ณัฐพงศ์แก้วประกอบนะครับหม่งสวนผู้รักษาประตูเข้าไปหรือเปล่า นี่ฮะ คือน่าจะไปกักกันระหว่างกองหลังกับ ผู้รักษาประตูของทางด้านพัทลุงบีนะครับ
นี่ครับไปแล้วครับมาณัฐพงษ์แก้วประกอบณัฐพงษ์อย่าอาจารย์เยอะครับณัฐพงษ์ยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์นี่นะครับมัวเรียกกันไปกันมาครับ
นี่แกไม่สน
ณัฐพงษ์แก้วประกอบยิงประตูที่สองได้เลยนะครับ
อืมนี่ครับท่าดีใจนี่แกไม่สนใครเลยใครเรียกจานจานจานนี่เพื่อนวางขวามาอีกแล้วณัฐพงษ์แกรอโฉบจังหวะนี้อยู่โอ้จับบอลแรกได้เปรียบเลย แล้วมี speed ด้วยนะครับทางด้านณัฐพงษ์ก่อนจะเลือก มุมสามเหลี่ยมซ้ายนะครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ
แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ พัทลุงบีแพ้สุราษฎร์ธานี ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ
รูปเกมวันนี้จริงๆแล้วก็ พะวงเรื่องความเป็นรองเรื่องความเก่าของพัทลุงนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นพัทลุงเนี่ยจะเป็นบอลเก่านะครับแล้วของเราก็จะเป็นชุดเด็ก แต่ว่าจะให้เล่นแบบเซตไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเราจะมาเล่นบอลเคาน์เตอร์นะครับวันนี้ นะครับเลยเลยบอลเคาน์เตอร์เลยประสบความสำเร็จเพราะว่าด้วยกำลังของพัทลุงเนี่ยครึ่งหลังเขาจะยวบนะครับเราจะเล่นแต่ว่าสกอร์มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ครับ ในวันนี้สกอร์มันได้โอเคก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวค่อยไปวัดกับนราธิวาสต่อไป
วันนี้รู้สึกว่าเกมค่อนข้างจะขัดขัดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราขาดตัวหลักไป สอง ตัวนะครับสำหรับวันนี้ ก็ แมตช์หน้าไม่เป็นไรครับ ก็สปิริตเราจะสู้เต็มที่ครับผม น้องๆในทีมวันนี้นะครับ ทุกคนก็ช่วยกันดีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเออเรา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 ขาดขาดกำลังไป สอง ตัวนะครับ ที่ที่เป็นแกนหลัก แล้วก็ทำให้เกมค่อนข้างจะติดอ่าติดขัดนิดหน่อยวันนี้นะฮะแล้วก็ เกมรุกเกมอะไรมันก็มันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังครับวันนี้เดี๋ยวแมตช์หน้าค่อยๆปรับ เรื่อยๆครับผม